สวัสดีค่ะ Music BNK48 ค่ะ วันนี้ Music ก็อยากจะมาเชิญแฟนคลับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ช่อง Dailynews Live_TH นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุก moment น่ารัก แล้วก็ moment ที่น่าเผาของ member พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
ช่วงนี้ ก็มีสื่อ
อืม
อืม
หลายสำนัก
ครับ
ครับ
นะครับก็พยายามที่จะไปพูดคุย
ครับ
พยายามสอบถามเนี่ยนะฮะก็ ถูกทางการ
ครับ
ถูกทางจังหวัดเนี่ยเหมือนกับตั้ง เรียกว่าตั้งกฎระเบียบไว้อะ
อืม
อืม
ว่าจะต้องขออนุญาตอะไรก่อนเนี่ยอะไรหลังเนี่ยฮะคุณโต้ง
ครับ
ก็ เป็นการขอความร่วมมือใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
นะครับจากสื่อต่างๆว่าอย่าเพิ่ง ไปสัมภาษณ์ตามไปสัมภาษณ์น้องเขาที่บ้านหลังจากที่มีการ ให้น้องๆมานั่งสัมภาษณ์ในรายการเดินหน้าประเทศไทย
ครับ
ครับ
นะครับ เมื่อกี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็พอน้องๆได้กลับบ้านเนี่ยเขาก็อยากให้น้องๆได้พักผ่อน
อืม
ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจให้อยู่กับครอบครัวและรวมไปถึงการเตรียมที่จะกลับไปเรียนต่อ
แต่สุดท้ายทำไม่ได้ครับ
ครับ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรฮะ มีสำนักข่าวต่างประเทศสำนัก
อืม
ถูกต้อง
ข่าวหนึ่งไปตามคุยแทบจะครบทุกคนแล้วฮะ
ครับ
นั่นน่ะสิ
แต่ผมก็มองว่ามันก็ ในความรู้สึกผมนะมันก็เป็นเรื่องปกตินะ
ก็ทำได้ผมมองว่าก็ทำได้
ก็ทำได้นะ คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นสิทธิของครอบครัวเขานะ
ครับใช่
จริงไหมฮะ เราจะคุยกับใครอะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
อืม
พ่อแม่เขาเ ป็นสิทธิ์ตามกฎหมายเลยนะว่าจะให้
ใช่
อืม
ลูกคุยกับใครมันผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับทางการอะไรเท่าไหร่นะ
ใช่
เขาถึงบอกว่าทางการของเราเนี่ยบอกว่าถ้าผู้ปกครองของเด็กรู้สึกว่าถูกคุกคาม
เอาอย่างนั้นมากกว่า
รู้สึกว่าถูกไม่ไหวแล้ว
อืม
เดือดร้อนรำคาญเหลือเกิน
ครับอืม
ทำ
มาตามไม่มี
มาตาม
อืมไม่หยุดไม่หย่อน
ชีวิตส่วนตัวเลยเนี่ยอันนี้ก็จะงัดข้อกฎหมายนะฮะเรื่องของข้อหาบุกรุกเลยนะ
อืม
ก็ต้องรอให้เขาไปแจ้งก่อน
ใช่
แต่ว่าสิทธิ์ขาดในการจะคุยกับใครเนี่ยมันเป็นสิทธิ
ใช่
นะถ้าเขารู้สึกว่าโอเคเขาอยากจะพูด
อืม
มีคนทั่วโลกเขามองเขาอยู่แล้วก็ให้กำลังใจนี่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการ
อืม
ที่จะทำให้น้องเขาเสื่อมเสียเนี่ยเขาก็พูดได้นะมีคุณย่าคนหนึ่งเนี่ยย่าของน้องคนหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าน้องอะไรเขาบอกว่าถามได้ทุกครั้งเพราะว่ารู้อยู่ว่าคนทั้งโลกเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้คนทั้งโลกเอาใจช่วยนะ
ใช่ใช่ ครับ อืม เราก็ตามอยู่ใช่ครับ
ใช่
ออกมาเนี่ยเขาก็อยากจะรู้บ้างเล็กน้อยผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์หรอกเดี๋ยวก็จะค่อยๆหายไปเป็นเรื่องของข่าวมันเรื่อง
อืม ใช่
ใช่
ปกติอยู่แล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวยิ่งน้องเขาไปบวชเนี่ย ก็ยิ่งแล้วใหญ่ก็ยิ่งหายไปถ้าไม่มีสื่อไปตามดูก็ตอนบวชด้วยเนี่ยนะ
อืม อืม
ใช่ครับแต่มันก็มีบางกระแสที่บอกว่าเอ๊ะมีผู้ปกครองบางรายเนี่ยบอกว่ามันมีรถยนต์เนี่ยไปจอดซุ่มหน้าบ้านเขานะ
<laughs> นะครับ
เออก็ไม่ทราบว่า เอ๊ะคนที่ไปจอดรถซุ่มเนี่ยต้องการอะไรต้องการมาติดตามชีวิตของน้องๆไม่ได้มี
อืม อืม
อะไรล่ะความที่จะแสวงหาผลประโยชน์หรืออะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่าจะมีคนที่ต้องการที่จะไปเพื่อที่จะหาผลประโยชน์จากกลุ่มน้องๆ
อืม อืม อืม
อืม
ถ้าใครที่ ไปจอดรถหรือว่าไป
อืม
ดักรอน้องเขาเพื่อ ต้องการที่จะแสวงหาผลประโยชน์เนี่ยอันนี้ก็จะมีความผิด
เรื่องนี้ก็แจ้งได้นะแต่ถ้าเปิดเผยตัวเลยเนี่ยแล้วโอ
ใช่ ใช่
ครับ
เคก็ว่ากันนะว่าอย่างนั้นนะ
อืม